กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็ได้ทำการไปเซเว่นนะครับแล้วก็ไปทำการซื้อขนมซันสแน็คนะครับเราก็จะเอาโค้ดจากข้างในซองนะครับนะมันจะมีโค้ดอยู่เนาะก็จะเอาไปเติมเกม Bullet Center นะครับนะก็ซื้อมาทั้งหมด 6 ซองนะครับนะ รับชมคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมมีแจกนะครับ
ครับใครที่ยังใส่โค้ดไม่เป็นนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกนะครับ ก็ให้กดมาที่ประกาศนะครับ แล้วก็กดมาที่ COK นะครับนะ แล้วก็ทำการใส่โค้ดตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีโค้ดในซองขนมนะครับนะ มันอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพให้ดูนะครับ ปิ้งตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ทำการกดยืนยันนะครับ ก็จะได้กล่องมานะครับ เดี๋ยววันนี้ลองไปสุ่มดูนะครับ ว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับว่ามันจะได้อะไรบ้างนะ กดที่ item นะครับ กดมาที่ item นะ ตอนนี้ผมใส่ไป5กล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแจก1โค้ดนะครับนะ เดี๋ยวรอดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมี skin ปืนถาวรนะครับ แล้วก็มีดนะครับ แล้วก็เป็นกล่องนี้นะครับนะ ก็ไม่รู้เป็นกล่องอะไรเหมือนกันนะครับนะน่าจะเป็นเสื้อผ้านี่แหละครับ แล้วก็ท่าเต้นนะครับนะ แล้วก็เป็นกรอบรูปซันสแน็คนะครับนะ ใครมีก็จะเท่นิดนึงนะครับ แล้วก็ลำโพงแล้วก็เพชรนะครับ มีหลายอย่างมากนะครับมาเราเปิดกล่องแรกกันเลยดีกว่านะครับ มากล่องแรกมาครับ ฟิงโอ้โห ตังครับ ได้ตังนะครับ กล่องที่2ครับ ฟิงฟิง โอ้ ลำโพงนะครับนะ ขอปืนขอปืนขอปืนแล้วกัน โอ้ไม่ได้นะครับนะ เหลือ2กล่องสุดท้ายนะครับ โอ้ลำโพงมาออกรัวๆเลยทุกคน ปืนหมดนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะทำการแจก1โค้ดนะครับเพื่อมีคนโชคดีนะครับ ก็จะได้ทำการเอาไปใส่กันนะครับนะ คลิปนี้ก็ถือว่าเกลือมากเลยนะครับนะลำโพงออกรัวๆเลยนะครับ ถ้าเต้นไม่ออกเลยมั้งนะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับลาบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ